สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวัน ดอท เอเชีย ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันต่อ ล่าสุดกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ได้สั่งให้ทั้งเจ็ดกองพลของ KNU สามารถยิงทหารออนไลน์ได้ หากบุกรุกเข้ามาในเขตควบคุมของ KNU ทั้งเจ็ดกองพลเพื่อปกป้องพื้นที่ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวสารวินเพรสรายงานว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ KNLA เปิดเผยว่ากองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ได้สั่งการให้ทั้งเจ็ดกองพลยิงผู้บุกรุกได้แล้ว โดยเมื่อเร็วๆนี้ผู้นำระดับสูงของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ได้จัดประชุมโดยหนึ่งในประเด็นที่มีการหารือกันคือปัญหาว่าจะต่อสู้หรือไม่ โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ KNLA ยืนยันว่าทั้งเจ็ดกลุ่มได้รับคำสั่งให้ยิงได้แล้ว ด้านสำนักข่าวทานละวินไทมส์รายงานเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่ KNLA กองพลที่หนึ่งกล่าวว่าพวกเขาพร้อมที่จะปกป้องดินแดนของพวกเขาหากกองกำลังสภาทหารเข้ามาในพื้นที่ของ KNLA ของกองพลที่หนึ่งในเมืองท่าตอนและพะอัน และว่าปัจจุบันยังไม่มีปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญในพื้นที่ KNLA ของกองพลที่หนึ่ง แต่กองทัพเมียนมากำลังดำเนินการปฏิบัติการทางทหารตามปกติอย่างการย้ายกำลังพลและการขนส่งอาหาร พร้อมยืนยันว่าในพื้นที่ของกองพลที่หนึ่ง ทุกวันนี้ยังไม่มีกำลังเสริมจากสภาทหาร แต่เรากำลังเตรียมที่จะปกป้องดินแดนของเรา ส่วนกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ ประมาณสามร้อยนายจากฝั่งเมืองพะอันได้ออกไปแล้ว ครับก่อนหน้านี้ทางฝ่ายบริหารระดับสูงของ KNU และ KNLA บางท่านยืนยันจะรักษาสัญญาการลงนามหยุดยิงกับทหารเมียนมาแต่บางส่วนไม่เห็นด้วยเพราะเห็นว่าทหารออนไลน์ยังบุกรุกดินแดนและทำร้ายชาวกะเหรี่ยงอย่างต่อเนื่องจึงทำให้เสียงแตกโดยบางกองพลบอกว่ายิงแต่บางกองพลบอกว่ายังไม่ยิง แต่การที่ล่าสุดเมื่อที่ประชุมระดับสูงของ KNU เคาะมติออกมาชัดเจนแล้ว หลังจากนี้จึงคาดว่าทั้งทหารออนไลน์และ บี จี เอฟ คงโดนต่อต้านกระจุยกระจายแน่นอนครับ